แล้วก็เป็นVespaThailand นะครับวันนี้ก็เป็น ambassador นะครับก็ดีใจมากๆเลยคือด้วยส่วนตัวผมก็ชอบกิจกรรมที่เกี่ยวกับรถอะไรอยู่แล้ว หรืออะไรที่มีล้อเนี่ยคือชอบหมดเลยนะครับแล้วก็จริงๆเวสป้าเนี่ยผมชอบมาก คือเขามีประวัติยาวนานมาตั้งแต่ยุค 50 นะครับแล้วก็ตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบรถที่เป็น modern classic แล้วไม่ว่าจะเราจะไปดูภาพประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวมอเตอร์ไซค์เวสป้าจะเป็น iconic ที่อยู่ในสื่อบันเทิง อยู่ในสื่อโฆษณา อยู่ในสื่อที่เป็นentertain หรือว่าการเมืองหรือทุกอย่างมันมีผลต่อแบบ โลกเราที่ผ่านมาทั้งหมดเลย แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งวันนี้ที่มาเป็น representative นะครับ
เป็นไงเมื่อกี้นี้เก่งๆไหมคะเก่งๆไหมเรา
ก็ เอาจริงนะ
เออ
ไม่รู้ใครเห็นมุมนี้หรือเปล่า
ยังไงคะมัน
แอบคิดว่าเฮ้ยเบรกไม่ทันเมื่อวาน <laughs> แต่ก็สนุกสนุกดีครับ
เมื่อกี้ ก็เป็นสายซิ่งเหมือนกันนะคะเห็นขับค่อนข้าง
จริงเหรอ
ฟิวเลยอย่างงี้
ไม่รู้ตัวเลย <laughs> ไม่เอาปลอดภัยไว้ก่อนอยู่แล้ว ยังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อนครับ
แต่จริงๆแล้วถนัดไหมครับสองล้อ
ถ้าสี่ล้อมากกว่า
แล้วน้องนาย
<laughs> สองล้อน่าจะต้องถีบ
ส่วนใหญ่ขับไปไหนคะแบบถ้าชีวิตจริงๆประจำวันไปตลาดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ
ถ้าเป็น
ถ้
จอย
ามอไซค์ก็มีแบบไปสถานที่ใกล้ๆ ไม่ได้ไกลมาก ส่วนวันทำงานอะไรเราก็จะใช้แบบรถยนต์สี่อย่างนี้มากกว่า
ตัวปกติคือเวสป้าเขาก็จะขับแบบริมทะเลอะไรเงี้ย
ใช่ คือเอาจริงๆอ่ะรุ่นที่ผมวันนี้เปิดตัวขับอ่ะพิเศษมาก
มี
ชื่อรุ่นว่าCTV 300 นะครับ ซึ่ง ถ้าใครเห็นลุคการตกแต่งของเขาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเป็นเหมือนแบบ outdoor sport แล้วก็มีความแบบผจญภัยมากๆเลย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยผมมั่นใจเลยว่าเหมาะกับคนในเมืองเป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็สามารถขับไปเที่ยวต่างจังหวัดลุยป่าลุยน้ำลุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถขนกระเป๋าไปข้างหลังได้แล้วเขาก็จะมีแบบอุปกรณ์พิเศษที่เอาไว้แบบให้เราเป็นตัวเลือกเพื่อที่จะใส่ติดรถไปเรื่อยๆ
แต่ว่าพอขับไปเที่ยวขับไปเที่ยวมันต้องมีคนซ้อนนะคะนาย
พาใครไป พาใครไปคะ พาแม่หมูหรือว่า
ซ้อนไหมซ้อนไหม
เออ
ได้ ซ้อนแต่ซ้อนได้แค่คนเดียวนะ
ก็นั่นไงมันจะ
ใช่
มันก็ต้องหา
ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะหมวกกันน็อกเวสป้ามีแบบให้เลือกหลายสีมากเลยนะ
ต้องสีอะไรอะคะ
อะไรนะ
ต้องสีอะไรอะคะคนซ้อนนะคะ
คนซ้อน
ต้องสีอะไร
แล้วแต่เขาเลือกแล้วแต่เขาเลือก
ว่าแล้วก็ถามเลยแล้วกันค่ะสุราษฎร์หวานมากจริงไหมคะสุราษฎร์หวานมาก
ตอบให้ตรงนะตอบให้ตรงนะ
ต่อ ก็สนุกสนานดีปกติเอา
หวานมากไม่ได้สนุกสนาน
อุ้ยนายตอบไม่ตรงคำถาม
หวาน
หวานไหม
เหมือน
ไหม
หวานไหม
ทำไมรู้สึกว่าเหมือนไม่มีคำตอบอื่นให้ตอบต้องตอบว่าหวานเดียวเหรอหรือว่า
หวานเจี๊ยบอะไรเงี้ย
น้ำเขามีน้ำแดงเสิร์ฟอยู่ตลอดก็หวานหน่อย
กลัวหลงทางเหรอคะหรือว่าไงเอ่ย
อะไรนะ
กลัวหลงทางเหรอคะหรือว่า
ไม่ลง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 
เพราะว่าเห็นภาพที่ออกมาคือแบบจะต้องมีการประคองตลอด
ดูแลวันคือจริงๆวันนั้นเป็นห่วงเขาแหละเพราะว่าถ้าใครเห็นรองเท้าที่เขาใส่ก็จะแบบสูงปี๊ด <laughs> แล้วเฟิร์นก็จะชอบเดินสะดุดอะไรมาตลอดก็เป็นห่วงเพราะว่าเดี๋ยววันต่อมาเขาก็มีทำงานมีอะไรก็กลัวแบบนั่นแหละ
เมื่อวานเขาให้สัมภาษณ์ว่า
ออกงานคนเดียวไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
เหรอจริงเหรอ
ใช่ต้องออกคู่แล้วแหละ
อ๋อ ใช่ก็สนุกสนานดีใจแบบเหมือนได้ไปทำงานแล้วก็ไปเที่ยวในตัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆแล้วพอเวลาออกงานคนเดียวเหงาเหมือนเขาไหมอะคะ
ก็รู้สึกว่าออกคู่ก็ดีกว่าอุ่นใจ
อ๋ออุ่นใจ
อุ่นใจอุ่นใจ
อ๋อร้อนเลยร้อนเลย
แต่ที่นี่ก็อุ่นนะตอนนี้ยืนนานๆเดี๋ยวจะอุ่นมากๆ
คือเขาก็ชมว่าแบบนายดูแลเขาดีมากเมื่อวานได้เห็นภาพ
โอ้ เหรอครับ ก็ของจริงก็ไม่รู้ผมเอาจริงนะก็มีคนส่งคลิปมาให้ดู เราแบบเหมือนผมไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำว่าแบบเรา แต่คือเอาจริงคงทำมานานแล้วล่ะอะไรแบบนี้ตั้งแต่แบบช่วงดูแลอะไรคือผมเป็นคน take care คนอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเป็นพิเศษเห็นอะไรก็ช่วยเหลือคนอื่นอะไร
คือเป็นคนชอบดูแล take care เขา
ไม่ก็ประมาณนั้นแล้วกันโอ้ตอบยากจังวันนี้ปากเริ่มเบี้ยวไปหมดแล้ว
น้องนายมันมีช็อตที่แบบว่าหนู ดูยันไรผมอะดูแลแบบมัน
เขาเรียกประคบประหงมเลยอย่างนี้
take care เอ็นดูอะไรเงี้ย มันมีช็อตแบบว่าหวานเจี๊ยบอะ
เอาจริงไม่รู้เลยว่าทำอะไรไปบ้าง <laughs> ก็นั่นแหละก็เหมือนแบบทำงานแล้วก็จริงๆมันเป็นมานานแล้วนะคือเวลาเราทำงานไม่ว่าจะแสดงละครหรืออะไรแล้วเราก็ดูแล partner ของเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วใบเฟิร์นดูแลเราไหมดูแลเราไหม
พิเศษ
ดีเขาดูแลดีมากๆเลยก็ดูแลกันก็มีอะไรก็ ดูแลใส่ใจเฟิร์นเป็นคนที่ใส่ใจมากๆเลยนะครับใช่
เรียกว่าสลับกันดูแลกันละกัน
ก็น่าจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะ
หรือเป็นเพราะว่าคนพิเศษเราเลยต้องดูแลเป็นพิเศษ
ดูแลตลอด
อ่ะอันนี้นายแก้มแดงหนูก็ปัดเลย
มันร้อนเหรอคะลูก
ดูหน่อย จริงเหรอ
แล้วว่านาย
ต้องมีพัดลมเวสป้านะครับ
ขายไปอีก
หูแดงนี่เกี่ยวกับความร้อนหรือยังไง
อะไรนะ
หูแดงนี่เกี่ยวกับอะไร
บอกตรงๆร้อนล้วนๆนะเนี่ย
แล้วมีแผนจะไปนอกจากไปทำงานนะไปต่างจังหวัดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เดี๋ยววันมะรืนนี้วันที่1เรามีไปขอนแก่นครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ขอนแก่นก็ได้ครับผม
ไปงาน
ไปงานกัน
คือนี่คุณจะไปโปรยความหวานทั่ว ประเทศ ทั่วประเทศเลย
ไปทักทายชาวขอนแก่นใช่ก็จริงๆก็ไปมาหลายจังหวัดแล้วนะครับอันนี้ก็อยากไปเจอทุกคนให้ครบเลยนั่นแหละ
ขอนแก่นหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวมันจะมี
ยังไม่รู้ต้องติดตาม
ต้องระวังไหมคะเพราะว่ามีคนแบบแฟนๆเราถ่ายคลิปตลอดเลย
รอ snap
ไม่ ยังไงเดียไม่ได้รู้สึกว่าต้องระวังตัวหรืออะไรเราก็ทำอะไรที่แบบให้เกียรติเขาให้ความเคารพกันและกันคือก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตปกติไปดูแลอะไรอย่างเงี้ยปกติไปทำงาน
เวลาคนแบบถ่ายรูปเราแล้วก็แซวอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นภาพแล้ว
ก็ เขินอ่ะก็น่ารักดีน่ารักดีนั่นแหละก็
แปลว่าใครจะถ่ายอีกใครจะแซวอีกก็ได้
ในงานแฮชแท็กด้วยนะอย่างมาวันนี้ก็มาเวสป้าเนี่ยใส่แฮชแท็กเยอะๆใช่แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดู
เดี๋ยวเวป้ามันไม่หวานมาก
<laughs> สีหวานนะสีหวานเขามีสีแบบสีจัดจ้านสีหวานสีเหมาะกับโทนของคนในบุคลิกประจำวันอะไรอย่างเงี้ยด้วย นั่นแหละ
แล้วถ้าพาดหัวว่านายใบเฟิร์นหวานเจี๊ยบได้ไหมคะหวานเจี๊ยบ
ฮะ
หวานเจี๊ยบได้ไหม หวานเจี๊ยบได้ไหม
โอเธอหวานเจี๊ยบ เพิ่งดูไงเพิ่งดูที่เขาเล่นมุกตลกกันเนี่ยโอเธอหวานเจี๊ยบ
แล้วเมื่อไหร่จะเล่นแบบ TikTok น่ารักน่ารักด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆก็พูดถึงเหมือนกันนะเพราะว่าที่ผ่านมาแบบก็ชอบเหมือนเล่นเกมแข่งกันอะไรอยู่แล้วไว้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวทำเล่นๆกัน
อ่ะทอประกายแสดไฟเขียวนะคะมี love scene เยอะแยะเลย
น่าดูมากเลยนะคือแบบเฟิร์นนี่เป็นคนที่ทุ่มเทเกี่ยวกับบทละครการแสดงทุกอย่างอยู่แล้วแล้วก็ ไม่ว่าจะบทอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะแบบมีความแบบ ตื่นเต้นมีความแบบเฮ้ยออกมาแล้ว คนจะคิดยังไงดูยังไงเขาจะเป็นคนละเอียดเรื่องแบบความรู้สึกมากๆผมก็ support เขาเต็มที่เลย
แต่ว่า love scene เขาก็เยอะพอสมควรนะ
เป็นการแสดงครับเป็นอาชีพของพวกเราครับ ไม่ได้ห่วงครับเป็นการแสดงครับแล้วก็เราทำอาชีพนี้เหมือนกันเราแบบเข้าใจมากๆแล้วก็ ไปห่วงในเรื่องชีวิตจริงที่แบบต้องทำงานหนักอะไรแบบนี้อันนั้นเป็นห่วงมากกว่าใช่
เดี๋ยวนายเอกก็จะมีละครบู๊แหละค่ะแล้วนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว วันนี้สามารถบอกชื่อเรื่องได้แล้ว
บอกหน่อยค่ะ
เป็นครั้งแรกชื่อเรื่องว่าโทษฐานที่รักเธอครับผมก็เป็นคือใจอยากเล่นบูมาสักพักใหญ่แล้วแล้วก็อันเนี้ยได้เล่นแล้วแล้วก็เป็นบทที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าโอ้สนุกมากอยากเล่นมากแล้วก็ น่าจะเป็นเรื่องที่ ท้าทายที่สุดในชีวิตของผมในการแสดงที่เคยทำมาตอนนี้ก็สนุกตอนนี้กำลังทำบททำการแสดงทำบทแล้วก็ทำเวิร์กช็อปอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะเริ่มเปิดกล้องกลางเดือนหน้าแล้วครับผม
แสดงว่าเราก็ต้องฟิตร่างกาย
เออ
ใช่ไหม
ใช่
ซิกแพคซิกแพคพี่รอดูซิกแพคลูก
ใจเย็น
โชว์ครึ่งหนึ่งโชว์ครึ่งหนึ่ง
<laughs> อย่าคาดหวังอย่าเพิ่งคาดหวัง
หมายถึงว่าแต่เราฟิต
เราทำให้ดีที่สุดแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่แบบเหมือนร่างกายเดี๋ยวก็ต้องแบบสภาพจิตใจนู่นนี่ประกอบอะไรอย่างเงี้ยก็ balance ให้ทุกอย่างแล้วก็ไม่ให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันหนักหน่วงไปแล้วก็ทำงานให้มีความสุขผมคิดแค่นั้นเลยแล้วก็ตั้งใจทำงานทำทุกวันนะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแค่นั้นแหละครับ
แต่เราก็พร้อมนะบทบู๊เพราะว่ามันก็หนักหนาสาหัสเหมือนกัน
ใช่พร้อมก็เดี๋ยวจะมีต้องเรียนยิงปืนมีต้องเรียนเป็นมันเป็นมีเกี่ยวกับคุณหมอด้วยแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบ3 character ที่อยู่ในเรื่องเดียวอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ตั้งใจแบบหวังอยากให้ทุกคนได้แบบ ได้ดูกันอย่างสนุกสนาน
ประกบกับใครเอ่ยเรื่องนี้เราเขาเรื่องนี้
มีหลายคนเลยครับผมน้องนางเอกก็จะชื่อน้องมินนะครับน้องมินดันที่เป็นนักแบดนะครับแล้วก็มี พี่ มีพี่โอ้มีหลายคนมากเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาเปิดกล้องใช่ไหม
รอติดตาม
ที่คิดเนี่ยคือบอกได้หรือยังนะเพราะผมขอถามแค่แบบชื่อเรื่องก็เลยมาบอกแค่ชื่อเรื่องแล้ว
หมดเลยเคยดูอยู่แล้ว
แต่เดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
เออ
รอติดตาม
ใช่เดี๋ยวไว้รอติดตามแล้วกันครับผม
โอเค
นั่นแหละครับ ขอบคุณมากครับ